สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครัวพิศพิไลค่ะ วันนี้เราจะทำผักดองกันนะคะ ผักดองก็ เนี่ยค่ะ อย่างที่เห็นเลย ครั้งที่แล้วเราทำผักเสี้ยนดองไปแล้วเนาะ ครั้งนี้เราก็จะทำ ผักเสี้ยนดองที่มีอยู่ตามบ้านเราเนี่ยที่เราปลูกเองเนี่ยค่ะ มีผักเสี้ยนดองนะคะ ผักโขมเนี่ยค่ะ ต้นผักโขมเนี่ย คือพ่อบอกว่าลองเอาผักโขมเนี่ยมาดองกับผักเสี้ยนไหม เขาบอกว่าอร่อยมาก ผักโขมมันจะหอมแล้วก็อร่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะลองทำผักโขมกับผักเสี้ยนเนี่ยผสมกัน ทีนี้เรามีผักอื่นๆในตู้เย็นด้วยค่ะ มีกะหล่ำปลีกะหล่ำนะคะ มี ผักกาดเนี่ยค่ะ ที่เหลือจากการรับประทานเนื้อย่างนะคะ เราก็เอามาดองด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ผักกะหล่ำเนี่ยค่ะ พูดง่ายๆก็คือมีผักอะไรแล้วก็เอามาดองรวมกันด้วย เพราะว่าผักกะหล่ำเนี่ยมันก็จะมีรสชาติหวานกรอบอยู่แล้วเนาะ ผักกาดขาวก็เหมือนกัน มันก็หวานๆกับกรอบอยู่แล้วค่ะ เราก็เลยจะเอามามิกเนี่ยค่ะ เป็นผักดอง พื้นบ้านผสมกับผักที่เหลือในครัวเรือนเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เรียกมันว่าผักดองรวมมิตรละกันเนาะ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้องล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ เราล้างน้ำเปล่าแบบนี้ค่ะ ประมาณ3รอบนะคะ ให้เศษดินเศษ สกปรกที่มันเกาะตามผักอะไรเงี้ยให้มันหลุดออกให้หมดเลยนะคะ เราก็ล้างหลายๆรอบเลยค่ะ ถ้ามีเศษหญ้าเศษอะไรเราก็เอาออกให้หมดเลยเนาะโอเค อันนี้น้ำที่3แล้วที่เราล้างนะคะ โอเค แล้วก็ล้างๆขยำกับน้ำๆแบบนี้แหละค่ะ แล้วก็พักไว้ให้สะเด็ดน้ำ เดี๋ยวเราจะเอามาขยำ น้ำเกลือนะคะ ขยำกับเกลือ ก็เอาผักที่ เนี่ยค่ะ ที่ของเราเนี่ยมาขยำกับเกลือนะคะ แล้วก็ล้างน้ำทิ้งประมาณ3รอบ เดี๋ยวเราจะค่อยๆขยำนะคะ นี่ค่ะเกลือใช้เป็นเกลือ อะไรนะ เกลือสินเธาว์ปกติเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปเอา อันนี้ขยำเกลือนะคะ ก็จะขยำไปทิ้งไป ค่อยๆขยำ ก็นวดให้ผักเขาช้ำเลย นะ ก็พักไว้ก่อน แล้วก็ใส่อีกค่ะ อันนี้เราจะดองค่อนข้างเยอะนะคะ ก็ไหนๆจะดองแล้วก็ดองเก็บไว้กินหลายๆมื้อเนาะ ผักเสี้ยนดองที่เราดองครั้งที่แล้วค่ะ กิน3มื้อก็หมดแล้วค่ะ มื้อละ 2-3 ก้อนก็หมดแล้วค่ะ ใส่เกลือต่อ ระหว่างนี้เราก็ต้มน้ำข้าวไว้ด้วยนะคะ ใส่กับน้ำข้าวหรือว่าน้ำซาวข้าวก็ได้ค่ะ ตามสะดวกเลยนะคะ พักไว้ต่อ อีกอันนึง โอเค แบ่งขยำ3รอบนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างเยอะ เกลือเหมือนเดิม ใส่เกลืออีกนิดนึงค่ะ เกลือนี่มันก็จะทำช่วยให้ผักคายน้ำออกมานะคะ เวลาเรา นวดหรือว่าเวลาเราขยำเนี่ยค่ะ ผักโขมเราก็ตัดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นยอดอ่อนนะคะ ผักอะไรนะ ผักเสี้ยนก็เหมือนกันค่ะ เราไม่ได้เอาทั้งรากนะคะ เอาเฉพาะส่วนที่เป็นยอดอ่อนๆที่มันกินได้ทั้งหมดเลยค่ะ เวลากินจะได้กินง่ายๆเนาะ แต่ว่าบางภาคเขาก็บางคนเขาก็จะเอา ถอนเป็นรากอ่อนๆมาด้วยก็มีนะคะ ก็คือแล้วแต่ชอบเลยนะคะ ก็ลองดัดแปลงตามที่ชอบดูนะคะ ขยำแค่นี้ก็เหนื่อย แล้วก็จะขยำแบบนี้ค่ะ3รอบนะคะ ขยำแล้วก็ล้างน้ำทิ้ง แล้วก็ขยำแบบนี้3รอบสลับกันค่ะ เดี๋ยวเราจะทำจนเสร็จนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เห็นไหมคะ น้ำมันก็จะเขียวๆ เพราะว่ามีผักกับเกลือที่เราขยำรอบแรกนะคะ แล้วก็ขยำอีก โอเค เดี๋ยวเราจะขยำจนเสร็จ3รอบนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือที่เราขยำ3ครั้งแล้วนะคะ แล้วก็ล้างน้ำ3ครั้ง ขยำน้ำเกลือ แล้วก็ล้างน้ำ3รอบเนาะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้ เนี่ยค่ะ รอบสุดท้ายนะคะ เราก็จะใส่เกลือ แล้วก็ขยำ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำซาวข้าว หรือว่าน้ำข้าวของเรานะคะ เนี่ยผักค่อนข้างเยอะนะคะ เราก็จะใส่เกลือเยอะหน่อย ประมาณ4ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วเราก็ขยำ เนี่ยโอเค ทีนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะหั่นผักนะคะ เพราะว่ามันจะมีผักที่ต้นยาวๆอยู่เนาะ เวลาทานมันจะทานยากค่ะ ใช้มีดนี่แหละค่ะ หั่น อันไหนที่ต้นยาวเกินไปมันก็จะได้แบบ ไม่ยาวมากเนาะ เวลาทานจะได้ทานง่ายๆ ประมาณนี้ ทีนี้เราก็จะเอาไปแช่น้ำเกลือกันนะคะ เราก็จะปั้นผักที่เราขยำกับเกลือรอบสุดท้ายนะคะ ปั้นเป็นก้อนๆค่ะ เวลาหยิบออกมาทานจะได้ทานได้ง่ายๆนะคะ ก็อาจจะ เป็นก้อนๆ แล้วก็ บีบน้ำเขาออก นี่ค่ะ คั้นน้ำออกหมดเลยนะคะ น้ำเกลือ แล้วก็ทำให้เขาเป็นก้อนๆ เดี๋ยวเราจะทำจนหมดเลยนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ หลังจากที่เรา ทำขยำผักเสี้ยนแล้วก็ปั้นเป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะเอามาแช่ในน้ำข้าวนะคะ นี่คือน้ำข้าวที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้เป็นน้ำข้าวที่แบบเราต้มข้าวนะคะ แล้วก็กรองเอาเฉพาะส่วนที่เป็นน้ำนะคะ ก็จะมีเม็ดข้าวปนมานิดหน่อยค่ะ กรองไม่ละเอียดก็ใช้ได้อยู่ค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ นี่ แล้วก็หาภาชนะที่จะใส่ผักเสี้ยนดองของเรานะคะ นี่ค่ะ น้ำข้าว หม้อ แล้วก็ผักเสี้ยนรวมมิตรของเราเนี่ย เราก็จะใส่ลงไปในหม้อเลยนะคะ ถ้ามีโหลก็ใส่โหลปิดฝาไว้ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ใช้แรปเหมือนที่เราเคยทำก็ได้ค่ะ แล้วก็เอาไปวางลง เป็นก้อนๆแบบนี้แหละ แล้วก็หยิบ โอเค เดี๋ยวเราจะใส่จนหมดเลยนะคะ หลังจากที่เราจัดผักเสี้ยนในหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ในภาชนะที่เราเตรียมไว้เนี่ยค่ะ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เทน้ำข้าว ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำข้าวลงไป ใส่ไปจนท่วมเลยนะคะ ต้องให้ท่วมนะคะ ให้มันท่วมดีแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ถ้ากลัวว่าผักเขาจะลอยขึ้นมานะคะ เราก็เตรียมถุงน้ำที่เราทำไว้เนี่ยค่ะ ใส่ลงทับ ผักไว้นะคะ ไม่ให้เขาลอยขึ้นมานะคะ มันจะได้ทั่วถึงค่ะ จากนั้นก็หาฝามาปิด อันนี้ค่ะ ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้วค่ะ ผักเสี้ยนเรานะคะ โอเคค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมไปลองทำดูนะคะ แล้วก็อีกประมาณ 2 วันค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูว่าผักเสี้ยนเราเนี่ย หน้าตามาเป็นแบบไหน ผักเสี้ยนรวมมิตรของเราเนี่ย แล้วก็รสชาติเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวกลับมาดูอีก 2 วันค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของผักเสี้ยน ผักเสี้ยนดองรวมมิตรนะคะ ที่เราดองไว้เมื่อ 2 วันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ สีเขาก็จะซีดลงค่ะ แล้วก็มีกลิ่นเปรี้ยวๆแล้วค่ะ นี่ก็แสดงว่าได้ที่แล้วค่ะ ก็สามารถทานได้นะคะ จากนี้เราก็เอาไปใส่ตู้เย็นนะคะ เวลาทานก็ค่อยเอาออกมาทานค่ะ ถ้าเราทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ มันจะเปรี้ยวเปรี้ยวมากๆค่ะ ถึงขั้นแบบ เปรี้ยวเกินไปมันก็จะไม่อร่อยเนาะ มันก็คือต้องเปรี้ยวพอประมาณนะคะ เพื่อให้ยังได้กลิ่นผักอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะคนให้ดูเนี่ยค่ะ เราดองค่อนข้างเยอะเนาะนี่ เห็นไหมคะมันก็จะเป็นสีออกซีดๆหน่อยๆแบบนี้นี่ค่ะ รสชาติก็จะออกอมเปรี้ยวๆเค็มๆนะคะเวลาเราจะทานแล้วก็คั้นน้ำนะคะแล้วกินกับน้ำพริกตาแดงนะคะรับรองอร่อยเหาะเลยค่ะ นี่อาหารบ้านๆนะคะของชาวบ้าน อยู่บ้านนอกก็ต้องปรับตัวนิดนึงเนาะนี่ โอเคเรียบร้อยค่ะเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราเย็นนี้ก็ทานกับน้ำพริกได้แล้วค่ะที่เหลือก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ค่ะมีแค่นี้เอง ยังไงก็ลองทำดูนะคะสูตรนี้ไม่ยากค่ะเหมือนผักดองปกติเลยค่ะ นะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ครัวพิศพิไลด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ